อดัมวอร์ตันครับพร้อมซบแมนยูครับแต่ต้องได้ไปเล่นบอลยุโรปนะสำหรับปีศาจแดงนะครับรายงานข่าวจากเดลิเมลครับสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานบอกว่าอดัมวอร์ตันมิดฟิลด์ตัวเก่งของคริสตัลพาเลซครับพร้อมที่จะย้ายมาร่วมทีมผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับหากพวกเขาสามารถผ่านเข้าเล่นฟุตบอลยุโรปได้ในซีซั่นหน้า กองกลางทีมชาติอังกฤษอย่างอดัมวอร์ตันเป็นหนึ่งในเป้าหมายในการเสริมทัพของแมนยูโดยมีคาร์ลอสบาเลบาและก็เอเลียตเอเดอร์สันที่อยู่ในข่ายด้วยเหมือนกัน แต่ด้วยค่าตัวของบาเลบาที่ถูกมองว่าเป็นเป้าหมายหลักสูงถึง100ล้านปอนด์ทำให้แมนยูครับเริ่มมองอดัมวอร์ตันเป็นตัวเลือกแรกแทนนะครับโดยคาดว่าค่าตัวของอดัมวอร์ตันจะอยู่ที่ราวๆ 50-70 ล้านปอนด์จากการเปิดเผยของเดลิเมลบอกว่าตัวแข้งวัย 21 ปีอย่างวอร์ตันเองเนี่ยก็สนใจที่อยากจะย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยเหมือนกันแต่ทีมของรูเบนอโมริมจะต้องคว้าตั๋วได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้านะครับ ปัจจุบันครับแมนยูมี 18 คะแนนหลังผ่าน 12 เกมอยู่อันดับ 12 โดยเกมถัดไปพวกเขาเจอกับคริสตัลพาเลซวันนี้พอดีเลยนะครับเวลาทุ่มตรงนะฮะ ก็มีใจให้อะแต่ถ้าหากว่าไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้านะนักเตะก็ไม่ได้คิดว่าจะมานะครับ ส่วนฝั่งของเรอัลมาดริดครับมีข่าวบอกว่าอลอนโซเรียกร้องให้มาดริดเซ็นวอร์ตันมาเสริมแดนกลางนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก ลาติโกเซราโนครับผู้สื่อข่าวของดิเฟนซ่าเซ็นทรัลนะครับรายงานบอกว่า ชาบี อลอนโซนายใหญ่ของเรอัลมาดริดครับเรียกร้องให้สโมสรดึงตัวอดัมวอร์ตันมิดฟิลด์เชิงสูงของอังกฤษเนี่ย มาที่ซานติโกเบร์นาเบวนะครับจะเสริมแดนกลางเพิ่มเติมในช่วงตลาดหน้าหนาวอลอนโซครับต้องการเสริมแดนกลางที่คาดหวังถึงการดึงนักเตะที่มีโปรไฟล์คล้ายโทนี่โครสอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีลงเล่นเคียงข้างกับออเรเรียง ชูอาเมนี่โดยมีชื่อของอดัมวอร์ตันเป็นเป้าหมายหลัก อย่างไรก็ตามนะครับเรอัลมาดริดมองว่าการเซ็นสัญญาครั้งนี้เป็นเรื่องยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการย้ายทีมในตลาดหน้าหนาวเนี่ยแต่รายงานก็บอกว่าทีมชุดขาวพร้อมพิจารณาอีกครั้งหลังจบซีซั่นนี้ เรอัลมาดริดครับเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับมิดฟิลด์หลายต่อหลายคนเลยทั้งเอนโซ เฟร์นันเดส วิตินยาแล้วก็อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์แต่ราคานักเตะเหล่านี้แพงเกินไปสำหรับเรอัลมาดริดนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ อะไรนะมันจะไม่สมเหตุสมผลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนื้อหอมตอนนี้อดัมวอร์ตันนะครับเนื้อหอมจริงๆก็รอติดตามแล้วกันนะครับเรื่องข่าวสารว่าสุดท้ายแล้วจะได้ย้ายในตลาดซัมเมอร์หน้านู่นนะครับหรือว่าอาจจะมีดีลใหญ่ดีลสำคัญดีลเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องรออีกทีหนึ่งนะครับทุกคน